หมายเลข 28 นะคะ หมายเลขบกหมายเลข 28 นะคะ อันนี้เป็นพระขุนแผนพายทิพมณีนะคะ ของหลวงพ่อแสงวัดโพชัยจังหวัดนครพนมค่ะ ก็พระขุนแผนนะคะ ที่นี่ ถ้าพูดถึงพระขุนแผนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องมาที่นี่แหละ ต้องมาที่แดงนี่แหละนะคะ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีเปิดสั่งจองพระขุนแผนนะคะ ตอนนี้เขาทำใบจองอยู่ พระขุนแผนต้องบอกเลยว่าพิมพ์นี้แล้วก็เขาให้แดงไปเป็นคนดูแลแบบพิมพ์ แล้วก็ดูแลการใส่มวลสารด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ถือว่าต้องขอบพระคุณพระอาจารย์ที่เมตตา หรือว่าให้เราไปออกไอเดีย หรือว่าไปดูว่ามันต้องใส่แบบไหนยังไงให้กับความต้องการของคนที่เช่านะคะ เพราะว่าอันนี้รุ่นนี้ท่านมีเป้าหมายว่าอยากจะส่งออกนอกประเทศให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ยินดีเป็นสะพานบุญด้วย แล้วก็ยินดีที่จะไปดูงานให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้รับทุกงานนะ <laughs> ไม่ได้รับทุกงานนะคะ เอาช่วงว่างนะ ถึงจะไปช่วยให้ไปดูให้ได้นะคะ ถ้าแบบว่าไม่ว่างเนี้ยก็จะไม่ได้ไป อย่างพรุ่งนี้จริงๆพรุ่งนี้มีงานต้องไปวัดแคสุพรรณบุรีนะคะ ก็จะมีพิธีแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์ท่านจะมาช่วงสายๆ แต่เผอิญทราบข่าวเมื่อสักพักหนึ่งนะคะ ว่าท่านอาพาธนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล งานหลวงพ่อพัฒน์ยกเลิกไป1งานแล้วนะคะ แล้ววันที่ 31เนี่ยอีก1งานเนี่ยไม่รู้เจ้าของงานเขาจะว่ายังไงนะคะ ถ้าหลวงพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วออกจากโรงพยาบาลได้เร็วก็คงจะน่าต้องไปต่อ แต่ว่าถ้าท่านยังต้องรักษาตัวอยู่ก็คงจะไม่ได้ไปนะคะ ของวันที่ 31 26 กับ 31 เนี่ยแดงมีงานหลวงพ่อพัฒน์อยู่2งานนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้แปลกมากเลย เวลาลูกค้าจะถามว่าจะให้เราไปทำข่าวให้เขาจะถามก่อน เราก็จะถามว่าพี่จะให้หนูไปทำข่าวที่ไหน เมื่อไหร่วัดไหนยังไง เขาบอกว่า ผมไม่รู้อะเอาวันที่คุณแดงกับคุณอนุชาว่าง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กรุณาแล้วก็เลือกวันที่เราว่างนะคะ ก็ 27 นี้ 27 นี้ก็จะไปงานเททองนะคะ งานเททอง แต่เขาบอกว่าขอวันที่คุณแดงกับคุณอนุชาว่างแบบเร็วที่สุดก็ได้วันที่ 27 นะคะ 27 แดงก็จะไปร่วมงาน ไปร่วมงานเททองนะคะก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก27 28 28งานของ วัดตึกนะคะของพระอาจารย์น็อตปลุกเสกเหรียญแล้วก็29นะคะปิดตาของทีม11เสือนะคะของหลวงพ่อหลวงปู่บุตรดา29นี้ต้องไปหลวงปู่บุตรดานะ แล้วก็30กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็30ตอนเย็นๆบ่ายๆก็เดินทางไป ถ้าหลวงพ่อพัดท่านกลับวัดและปลุกเสกพระได้ก็จะไปที่หลวงพ่อพัดก่อนตอนเช้าเสร็จจากตอนเช้าเนี่ยหลวงพ่อพัดเสกพระเสร็จเนี่ยก็จะต้องวิ่งไปที่หลวงพ่อทองนะคะถ้าทัน แต่เราก็บอกเจ้าของงานว่าอาจจะไม่ทันก็ไม่ต้อง standby ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรนะคะแต่ว่าทางทีมงานก็บอกว่าอยากจะให้ไปก็พยายามถ้ามันเสร็จเร็วก็จะไปแต่ถ้าหลวงพ่อพัดไม่ได้จัดงานเลยแดงก็จะไปที่โคราชหลวงพ่อทองเลยนะคะ แล้วก็วันที่31เสร็จหลวงพ่อทองเสร็จก็ไม่ได้กลับกรุงเทพนะคะก็ตีรถไปที่ หลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองปลุกเสกปิตา เสร็จปิตาเสร็จวันที่1ก็ค่อยกลับมาที่ร้านแล้วก็อยู่ยาวๆประมาณ 2-3 วัน บล็อกแต่งเพิ่งเสร็จโอเคเห็นไหมบล็อกขุนแผน ก็ขอบคุณมากที่ให้เราได้ไปร่วมด้วยไปช่วยกันนะคะแดง ก็ดูงานให้นะคะดูงานให้ก็ ถ้าอะไรที่เป็นงานถนัดเราช่วยได้ก็จะช่วยนะคะอันนี้เขาส่งบล็อกส่งแบบมาให้ดูว่าผ่านไหมไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวแดงดูให้เด้อ บอกแล้วว่าพระขุนแผนต้องมาที่นี่ค่ะต้องมาที่นี่ จริงๆพรุ่งนี้ก็มีเสกพระขุนแผนนะที่ต้องยกเลิกไป ขอบคุณค่ะพี่แล้วบล็อกหลังเสร็จหรือยัง โอเค ก็ขอบคุณมากเอามาขายของเลยดีกว่าไม่ได้ขายของเองหลายวันแล้วแล้วก็แอดมินก็มัวแต่เรียนหนังสือไม่ยอมขายของให้เลยนะคะพอจะขายของให้วันนั้นเราก็อยู่ต่างจังหวัดกันก็ไลฟ์สดได้แป๊บหนึ่งยุงก็โคตรเยอะเลยไปนั่งข้างนอกบรรยากาศดีด้วย อ่ะอันนี้เปิดด้วยภาพผ้ายันมงคลหน่อยดีกว่า อันนี้นะคะอันนี้นะคะอันนี้นะคะ คุณอำพลเขาจะซื้ออะไรลูกดูในเพจด้วย อันนี้ผ้ายันนะคะ กลิ่นขมิ้นเลย ผ้ายันหลวงปู่แก้ว พร้อมจะส่ง560 บาท ถ้าใครจะรับนะคะ ผืนละ560 บาท ผ้ายันผืนใหญ่นะคะ รุ่นแรกด้วย เอาใครจะมีใครจะอยากได้ไปบูชานะคะ560 บาทนะคะ มี ยันมีหมายเลขไหม อ๋อมีปั๊มตา มีหมายเลขนะคะ มีหมายเลขด้วย อันนี้317มีหมายเลขนะคะสำหรับผ้ายันรอยมือของหลวงปู่แก้ว ถ้าใครจะรับแจ้งได้เลยนะคะ ผืนนี้560 บาทพร้อมจัดส่ง เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครบูชาตั้งแต่2รายการขึ้นไปก็ไม่ต้องเสียเอาผืนละ500กว่าก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวไอ้ค่าส่งหนูค่อยไปแจ้งในนี้นะหรือป่ะหรือว่าไม่ต้องแจ้งถ้าเกิน500แล้วได้เลยเนาะเอา500แล้วกันนะอ่ะ500 บาทค่ะอ่ะ500 บาทนะคะผืนละ500 บาทสำหรับผ้ายันหลวงปู่แก้วผืนนี้นะคะ มีจำนวนอยู่ถ้าใครจะรับก็แจ้งได้เลยนะคะผ้ายันหลวงปู่แก้ววัดอัมพวันใช่ไหม อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะถ้าใครอยากจะมีไว้บูชา ก็สามารถสั่งได้นะคะยอดจัดสร้างทั้งหมด400กว่าผืนนะถ้าดูไม่ผิดนะคะ400กว่าผืน ใครจะรับก็แจ้งมาได้นะคะสำหรับผ้ายันผืนนี้เห็นลูกค้าในเพจทักถามอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจด้วยเด้อ สมเด็จหลวงพ่อพัดยังอยู่นะเนี่ย เอาขุนแผนสีม่วงมาให้ดูหน่อยที่มันเป็นในชุดอะในชุดที่มีชุด4องค์อะ ขุนแผนสมเด็จหลวงพ่อพัดยังมีอยู่นะคะถ้าใครจะอยากได้บูชาก็แจ้งมานะคะเป็นเนื้อโลหะแบบมีเดือย600ไม่มีเดือย400 บาทนะคะเผื่อว่าใครยังไม่มีก็ แจ้งได้บอกได้อยากได้บอกเลยเดี๋ยวส่งให้นะคะสำหรับคนที่อยากจะมีไว้บูชา